ตอนนี้เฮาอยู่ร้านพี่ญาคนรุมสาขา2ขอนแก่นค่ะพี่น้อง ที่ตั้งบ้านหนองบัวดีหมีตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มีของเซ่นไหว้ เรียบร้อยค่ะ พี่น้องมาให้บริการ บรรยากาศในร้านค่ะพี่น้อง ทักทายเจ้าของร้านกันจักหน่อยเจ้าของร้านเป็นไปแต่งตัวอยู่ค่ะ ที่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้น้องออกก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตให้น้องพาเดินชมก่อนนะครับข้างนอกก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ
หนูไปซื้อพี่ยาสองรอบแล้วนะที่ปทุม ได้ป้ายมาแล้ว วันนี้นะคะขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านนะคะสั่งในไลฟ์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในวันเปิดร้านใหม่นะคะทุกคน ยาไปแล้ว
ถ่ายรวมถ่ายรวม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศขออนุญาต
เป็นก็ว่าไง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอพาน้องไปข้างนอกก่อนนะครับ
ถ่ายกับน้องชายที่นอนหน่อย ถ่าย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 เลยถ่ายเลย ถ่ายถ่ายขออนุญาตใหม่เร็ว เพราะว่าเขาถ่ายไม่ติด
คอนเสิร์ตใกล้แล้วนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตใหม่เมื่อกี้เขาถ่ายรูปไม่ติดขออนุญาตได้ไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ว่าเดี๋ยวน้องต้องขึ้นคอนเสิร์ตต่อนะครับผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงนะครับ
เดี๋ยวศิลปินโตเกียวมาไลฟ์อีก
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว หนึ่งสอง โอเคครับผม
เดี๋ยวลงมาเที่ยวพูดเดี๋ยวให้น้องๆโตเกียวมิวสิคลงมาลุมร้านอีกใช่มาไลฟ์รอบนึง
เดี๋ยวเราไปเดิน
ยื้อไปให้ยัดเนี่ย
บอสเดี๋ยวค่อยอุดหนุนกันเนาะบอสเนาะไปดูคอนเสิร์ตก่อน เห็นได้
ขอปลาส้มอีกรอบนึงได้ไหมคะ อ๋อปลาส้มใช่ไหมคะ แม่คุณไม่ขายเหรอคะนี่นะคะกำลังชิมนะคะ ปลาส้มนะคะบอกเลยนะคะที่นี่สุดยอดเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ว่าที่อื่นนะคะแต่ว่ากินมาหลายที่แล้วกลิ่นมันเป็นโอโอตุตุค่ะพี่น้องอันนี้เนื้อแน่นแล้วส้มเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะแซ่บการันตีเลยค่ะลำไยไหระเบิดค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
แซ่บอร่อยมากค่ะไม่ผิดหวังรับประกันเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่โอไม่ยุ่ยไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยมาก
อ่า
อีสานเขาจะเรียกว่ากินโอโอตุตุเนาะใช่ไหมเราทำนี่รสชาติมันเปรี้ยวเปรี้ยวกำลังดีกลมกล่อมค่ะไม่ได้หนีหน้ากินนะคะ
ชิมมั่ง
อร่อยจริงค่ะ
ไหนชิมดิ
ลองได้ อร่อยหอมกระเทียม แม่โอ
อืมเอาอยากลองชิมอันนี้ดูอ่ะ
แม่
เอาอะไรชิมอ่ะ ตัวเอาอะไรชิมเมื่อกี้เนี่ยซ่อมอ่ะ
อ๋อ อะไรนะคะ
ซ่อมไปไหน
ส้มอยู่นี่ ไหน ใช่ใช่ใช่แม่ชอบผักอะไรแม่ก็จิ้มไปเลยค่ะ
ชิมเลยค่ะ
อืมเยอะเลย มาร้านพี่ญาคนรุมค่ะพี่น้องสาขา2ขอนแก่นค่ะ หนองบัวดีหมีท่าพระขอนแก่นค่ะ
ลำไยไหระเบิดรู้สึกว่าชิมทุกอย่างเลยนะคะ
ชิมค่ะ จะได้รู้ค่ะ
นี่เหรอ ลำไยไหระเบิดเหรอเนี่ย
จริงค่ะ
เขามีซิงเกิลของเขาด้วยนะคะ
อืม
จะไปขึ้นเวทีกับ
ตัวจะขึ้นเวทีไหมวันนี้ ขึ้นเองขึ้นเอง
ขึ้นเอง ไม่
เยอะเลย
เขาไม่ให้ขึ้นก็จะขึ้นใช่ไหมคะ
ขอเชิญตัวเองใช่ไหมคะ เชิญตัวเองค่ะเดี๋ยวขอไปแบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไหนร้องเพลงที่ออกซิงเกิลหน่อยค่ะ
อยู่กับผัวเก่ากับบ่มีอะไรไปหาผัวใหม่ที่เป็นฝรั่งอ้าวไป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 
ร้องเพลง
ไปให้มันได้ดีไปแล้วสิบ่มีสิลี ไปแล้วสิเอาจังใดดีทันใดบ่ดี กะสิบ่นี้กลับมาอ้าวไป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  อยู่กับผัวเก่ากับบ่มี
อันนี้เสียงใครนะ
เสียงเขาเองเขามีซิงเกิล
อะไรไปหาผัวใหม่ ที่เป็นฝรั่งอ้าวไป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 
ลำไยไหระเบิดสุดยอดมากเล
ลำไยหายระเบิดนะคะฝากติดตามด้วยนะคะช่อง
ย
TikTok อะไรบอก ช่อง TikTok อะไร
<laughs>
หากินอยู่
เดี๋ยว
แล้วก็จะทำแบรนด์ทิ้งไว้นี้
พี่ลองชิมอันนี้ดูสิ
ใส่ไรแป้ง
มีข้าวเหนียวบ่
นี่มันข้าวเจ้า
เราติดตามนะคะ
เอานี่ไง
แต่ลำใหญ่ไข่ระเบิด
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวลองดูสิคะ โอ้เรามาลองถึงที่เลยนะเนี่ยไหนลูกสาวน้อย
ที่นี่แหละค่ะที่หนูนะ
แน่นจริงๆเนื้อแน่นจริงๆ
ที่ขอนแก่นนะคะแม่
แม่จะได้ไปดู จริงแม่พี่เขามีซิงเกิลอยู่แล้วด้วย
ถูกและดี มีอยู่จริง
แต่ยังไม่ดังค่ะทีนี้
แต่ยังไม่เปรี้ยวดีเนาะ กำลังดี
คือร้องไหม
กำลังจะดังค่ะ
อร่อยค่ะพี่น้อง
ดังงานนี้ละค่ะ
ขอน้องบิ๊ก ขอน้องบิ๊กขอน้องบิ๊กร้องเพลงหนึ่งเลย
อร่อย ตัวเองเอาซิงเกิลใหม่หน่อย
ซิงเกิลใหม่เหรอคะเบอร์อะไรคะ
ไม่ เพลงร้องอะไรล่ะ
เพลงน้องเหรอ โอ้ยหลายเพลงเยอะแยะเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไรไอเนี่ย เขาจะได้รู้ใน YouTube ชื่ออะไร
มันเพลงอะไรชื่อ
ใช่ ชื่ออะไรเพลงไม่เข่าความแจก
ชิมอันนี้ก่อน
เดี๋ยวบอกเขาติดตามไลฟ์สดแล้วกันนะคะ
ด้วย
รบกวนถ่ายให้หน่อยนะคะ สงสัยเราไม่ได้รับประทานอาหารกลางวันแล้วนะคะ
อร่อยเลยเนาะ
ทำไม
เพราะว่า
ถ่ายให้คุณป้าหน่อย
เพราะว่ากินจนอิ่มใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ก็ได้ค่ะ
เลยนะคะโอเคค่ะ
ลองชิมดูนะ
แม่มาจากไหนคะ
ค่ะ โอเคค่ะหวานชูทรี อ๋อมาไกลมากเลยนะคะสีบุญเรืองค่ะไกลแค่ไหนก็ไม่ใช่อุปสรรคเลยค่ะเนาะ
เฟซบุ๊ก
เรามาหาพี่ญาคนรุมมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของแซ่บของอร่อย
แม่มีเพจไหมที่เดียว ของหนูก็มีค่ะเดี๋ยวแอด
ไอ้กินข้าวแซ่บมาหาลำไยไหระเบิดเด้อค่ะเห็นกินแล้วก็สิอยากเนาะค่ะ
<laughs> เออแหงได้ฟังเพลงแหงสิมวนอีกกันปะ อันนี้สินค้าตัวอย่างชิมค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องมึงดูคนจัดตู้
แซ่บหลาย
โอ้โห
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเหลือแต่สากพี่น้องมึงด้วยแหละ อันนี้คือหน้าร้านนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ญาคนรุมสาขา 2 ขอนแก่น
แม่พาไปซื้อ
ใช่ผลงานปลาส้ม
มันยังบ่สม แต่ว่ามันแซ่บ
ผลงานปลาส้ม เขาบอกว่าแน่นเนื้อแน่นไม่ลุ่ยอร่อย
อืม
ข้างในเป็นอะไรคะ ข้างในเป็นสินค้าสต็อกค่ะร้าน ถูกและดีมีอยู่จริงพี่ยา confirm นะคะ ค่ะพี่น้อง
บาททุกอย่างเลยค่ะพวกเส้นนะคะก๋วยเตี๋ยว
ตรงนี้เป็น โกดังหรือว่าเป็นสต็อกสินค้าค่ะพี่น้อง โอ้เยอะมาก กระปุกเบ้อเร่อเลยค่ะ ใหญ่มาก กระปุกใหญ่มาก เดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนเพิ่นค่ะพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งสินค้าก่อนค่ะ อันนี้เป็นผัดไทยเส้นผัดไทย
พี่สายเรียงมาตั้ง12
ก๋วยจั๊บ
ใช่ค่ะมันมี
ก๋วยจั๊บยวน เย็นตาโฟ ผัดหมี่โคราช ผัดไทย
ค่ะลำไยก็มีค่ะ
ปลา
ตัวไหนไม่มีตัวไหนไม่ครบถามทราย
อันไหนคะ
นี่เลยค่ะสินค้าพี่ญาคนรุม
ได้เด้อแต่ทรายจะ น่าจะอยู่บูธ
บวกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
อันไหนคะลำไยอบแห้งเนี่ย
ลำไยอบแห้งอยู่ชั้นด้านหลังเลยค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ฟองเท่าไหร่เนี่ย
25ค่ะ 25หมดเลยเมนูแห้ง
อ๋อ ได้หนึ่งชามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ถั่วงอกผักบุ้งแล้วแต่
ใช่ค่ะ กระปุกละ40 บาทค่ะ 20กระปุกขึ้นไป38 บาทนะคะ โอ้ยขายบ้านทำไมไม่ขายดีแบบ ขายคอนโดขายดีแบบนี้ได้เถอะ
เยอะเลยนะคะ คนอีกส่วนหนึ่งเพิ่นไปรอเบิ่งหมอลำค่ะพี่น้องบ่าย 3 โมงจะมี <coughs> คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องออกไปข้างนอกค่ะไปเบิ่งคอนเสิร์ตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ใช่แคบหมูพี่หนุ่มไหมคะ อ๋ออันนี้เท่าไหร่นะ อ๋อ พี่ยังไม่ถือหรอกเดี๋ยวพี่ออกคอนเสิร์ตก่อน มันน่าจะเยอะอยู่หลายอย่างอยู่ สวยมากเลยแคบหมูน่าสนใจค่ะ ออเดอร์รัวๆค่ะพี่น้อง ประชาชน มารอมาค่ะ พี่ยูริค่ะพ่อยูริ ย่ายูริ จูมง น้องจูมง นี่ค่ะของดี เอาสิพาพี่น้องไปเบิ่งคอนเสิร์ตค่ะพี่น้องว่าใกล้สิแสดงหรือยัง อันนี้เป็นถนนมิตรภาพนะคะ ขอนแก่นบ้านไผ่ ถนนมิตรภาพค่ะพี่น้อง
สอบถามได้นะฮะสำหรับน้ำพริกเรานะครับ
เวทีอยู่แถวนี้ออกมาซอยจักหน่อยค่ะ
วันนี้วันเดียวนะครับเราขายกระปุกละ400
พาพี่น้องลัดเลาะนะคะ
ได้ ทุกรส
ช่องใบเฟิร์นชาแนลค่ะ
12 รสนะครับวันนี้
เอาเป็นการออกร้านรวง
ไม่ดีเลยวันนี้
ชมบรรยากาศ
ขายเป็นพ่อค้าอยู่นี่
ผลไม้ก่อนค่ะพี่น้อง
วันนี้เป็นพ่อครับ
อินทผลัม สวยๆค่ะ โลละ300แพ็คละ100
วันนี้
สวยงามมาก
โอ้ นะ ขอบคุณผู้การนะครับวันนี้มาเยี่ยมให้กำลังใจวันนี้ มาดูถูได้ จะบอกไว้อยู่หรอ คุณผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
โอเค เราต้องรอดูผู้ใหญ่บ้านร้องเพลงในวันนี้
นี่น่าจะเป็นรถ แต่งตัวของผู้ใหญ่บ้าน
เราได้ส่งเรามาวันนี้ขอบคุณผู้การนะครับวันนี้มาอุดหนุนสินค้าเรานะครับวันนี้
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มีเพื่อนมาให้กำลังใจนะครับวันนี้
ไปดูสินค้าค่ะพี่น้อง
ครับขอบคุณมาก ครับ สอบถามได้นะครับวันนี้ น้ำพริกเราขายกระปุกละ40 บาท12รสนะครับวันนี้ อร่อยทุกกระปุกนะฮะ
12 รถนะคะ
ทุกรสตอนนี้ อาหารแห้งเราก็มีครับปลาหมึก ปลาทูหอมนะครับ กะปิก็มีครับสอบถามได้ เราเอาสินค้าเราอาจจะเอาออกมาไม่หมด
สินค้าค่ะ
บางทีมันอาจจะอยู่ในช่องฟิตช่องแข็งนะครับวันนี้ ปลาส้มเราก็มีนะครับปลาส้มตัวปลาไข่ ปลาไข่ส้มปลาส้มไข่ นะครับเป็นตัวก็มี หมูยอ ปลาหมึกแห้งปลาหมึกไข่ปลาหมึกแพไข่ หมึกกระตอยอะไรเงี้ยหมึกเจาะตาใดพวกนี้มีหมดนะครับข้างในแต่เราต้องไว้ในห้องเย็นนะครับ ไว้ในตู้เย็น เราเอาไว้ที่ ห้อง ที่ตึกนะครับข้างๆตึกข้างๆเราสำนักงานเราขายเราครับ สอบถามได้นะครับสำหรับน้ำพริกเรา
สวัสดีค่ะพี่อาร์ม
กุ้งเสียบอร่อยนะครับกุ้งเสียบก็อร่อย
ติดตามตลอดนะคะ
ปลาดุกฟูก็มี
ไอ้ตากล้อง
นรกแมงดาครับ คุณแม่บอก กินครับ กับปุ่นกินครับกับปุ่นซื้อกับแซ่บแต่ตักใส่ก็ต้องปรุงอย่างนี้ครับ
เวทีค่ะพี่น้อง
ขอบคุณคุณแม่นะครับวันนี้รีวิวให้ข้างๆเลยวันนี้
เวทีจะพร้อมเมื่อ บ่าย 3 โมงนะคะตอนนี้ก็
อร่อย
กินย่งกินย่ำกินขนมไปเรื่อย อันนี้จากร้าน รสเด็ดมั้งคะนะ อ๋อของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละค่ะพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็อยู่ข้างนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
รอค่ะพี่น้อง
ร้านน้ำเปล่า
รอสักครู่หนึ่ง
แช่อยู่ข้างหน้าขวดละ10 บาท
เดี๋ยวชมคลิปต่อไปเลยนะคะพี่น้องขอจบ
เตี๋ยวไก่มะระนะครับบุฟเฟ่เชิญด้านในนะด้านใน
คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ช่องใบเฟิร์นขอนแก่นขอบพระคุณมากค่ะ